ใครที่อยากปลูกยาง มีพื้นที่อยู่แล้ว อยากจะรู้ว่าพื้นที่ตัวเองเหมาะสมกับการปลูกยางหรือเปล่า ตามครูพิศมัยมานะคะ ครูพิศมัยมีคำตอบค่ะ ครูพิศมัยสวนยาง expert มีประสบการณ์ทำงานจากหน่วยงานภาครัฐนะคะ มา สามสิบห้า ปี เป็น หน่วยงานระดับชาติเลยนะคะ ครูพิศมัยได้สะสมประสบการณ์ รวมทั้งได้ไปทำงานร่วมกับชาวต่างประเทศ ไปเวทีระดับโลกค่ะ ได้นำความรู้เพื่อที่จะมาช่วยพี่เหลือพี่น้องชาวสวนยางค่ะ แล้วก็ได้ไปคลุกคลีกับเกษตรกรตามภูมิภาคต่างๆในประเทศไทยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้นำประสบการณ์ไปช่วยให้ ชาวสวนยางของเราเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนๆของเราเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีผลผลิตมากขึ้นค่ะ นี่คือความภาคภูมิใจของครูพิศมัยค่ะ อยากจะถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนๆชาวสวนยางนะคะ โดยที่ครูพิศมัยตั้งปณิธานว่าอยากให้ชาวสวนยางเรานะคะ รัก คนที่รักและภาคภูมิใจในอาชีพของตัวเองเนี่ยได้มีรายได้มั่งคั่งค่ะ เราต้องรักแล้วก็เรา สิ่งที่รักเราก็ต้องมีสิ่งที่มีรายได้ด้วยนะคะ เราถึงจะมีความสุขใช่ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ ใคร เพื่อว่าจะได้แชร์ความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆเราต่อไปนะคะ ครูพิศมัย ขอเสียงเพื่อนๆชาวสวนยางหน่อยค่ะ ใครที่ สนใจเรื่องยาง ใครที่เป็นชาวสวนยางอยู่แล้ว ช่วยกดหนึ่งให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ กดรัวๆเลยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูพิศมัยค่ะนะคะ สำหรับ มือใหม่นะคะ ที่อยากจะเลือกพื้นที่ปลูกยาง บางคนก็มีพื้นที่อยู่แล้ว หรือว่าบางคนก็วางแผนจะไปซื้อที่ เพราะอยากจะมีชีวิตบั้นปลาย คือทุกคนนะคะ พอ พออายุมากก็อยากจะกลับไปอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสวนนะคะ มีชีวิตภาคหนึ่งอยู่ในที่ทำงานในในเมือง เพื่อที่จะได้ทำงานหาเลี้ยงตัวเอง แต่อีกส่วนหนึ่งก็เตรียมตัวไว้ ไปมีสวนเกษตรอยู่นอกเมือง หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะต้องเลือกพื้นที่อย่างไร ครูพิศมัยมีคำตอบนะคะ พื้นที่ที่เหมาะสมนะคะ ที่ที่จะ เลือกนะคะ พื้นที่เนี่ยให้มองดูว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ราบหรือเปล่า ถ้าเป็นที่ราบนะมันก็ง่ายสะดวกในการปฏิบัติ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าเป็นที่ราบชัน คือเป็นที่เอียงที่เนิน เพราะว่าเราชอบที่เนิน มันจะได้สวยใช่ไหมคะ วิวสวยธรรมชาติสวยงาม มองไปทางไหนก็สวย อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะ แล้วครูพิสมัยก็มีประสบการณ์ว่าเคยไปเจอ พี่น้องชาวสวนยางนั่นแหละค่ะ ตอนสมัยยางล้านไร่จำได้ไหมคะว่าเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีนี้ก็ หกสิบหก จะครบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนนั้นพี่น้องชาวสวนยางค่ะ ไม่ว่าทางภาคเหนือทางภาคอีสานเนี่ย ก็จะมีสภาพไม่เหมือนกัน ทางภาคอีสานก็เป็นที่ราบหรือว่าเป็นที่นาดอนนะคะ ส่วนทางภาคเหนือก็เป็นที่ที่ลาดชันนะคะ ตรงนั้นนะคะ เขาเขาก็ถามเป็นกังวลว่าจะปลูกยางได้ไหมนะคะ ก็มาถามครูพิสมัย ครูพิสมัยก็ได้แนะนำว่าปลูกได้นะคะ ถ้าลาดชันเกิน สิบห้า องศาเนี่ย ก็ให้ทำขั้นบันได เพราะว่าการปฏิบัติงานไม่ว่าการกำจัดวัชพืช การใส่ปุ๋ยก็จะสะดวก รวมถึงตอนกรีดยางด้วยค่ะ คิดดูสิคะว่าถ้าเป็นเนิน เป็นพื้นที่เนินหรือว่าลาดชันน่ะ มันเดินลำบากนะคะ แล้วก็การปลูกยางเนี่ยเขาให้ปลูกขวาง ขวางทางลาดชันใช่ไหมคะ เพื่อว่าจะได้ ป้องกันดินชะล้างด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ พอครูพิสมัยบอกให้เขา เขาก็ดีใจ เพราะว่า เพราะว่าพื้นที่แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เขาก็มาถามเป็นรายบุคคลนะคะ ทำ ทำนี้ได้ไหมครับ ทำอย่างนั้นได้ไหมครับ อะไรเงี้ยนะคะ พอทำแล้วเขาก็มีความสุข เขาก็บอกว่า อืม ขอบคุณนะคะ บางทีเขาก็โทรมาขอบคุณ บางทีตอนดึกๆอ่ะโทรมา เอ่อ ครูพิสมัย ทำแบบนี้ได้ไหมนะคะ คือเขาใส่ใจมากเลยนะคะ คนที่เขาสนใจนะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่ เกษตร เอ่อ ชาวสวนยางเนี่ยตื่นตัวมากค่ะ เพราะว่ามือ มีมือใหม่มากนะคะ เข้ามาทำตรงด้านนี้นะคะ และเขาก็ทำได้ดี เพราะว่าเขาเปิดใจ เปิดใจค่ะ ครูพิสมัยก็ดีใจค่ะ ที่ ที่ได้มีส่วนหนึ่งที่ไปช่วยเขานะคะ เอ่อ พอเราคัดทำขั้นบันไดแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำขั้นบันไดเพื่อการปฏิบัติงานได้สะดวกค่ะ ยางแล้วก็เสียต้นทุนน้อยที่สุดนะคะ ถ้าต้นทุนเยอะได้ไหม อ่า อันที่สองก็คือให้มาดูค่ะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลนี่ค่ะ ที่ ที่ชาวสวนยางเป็นห่วงมาก เพราะว่า โดยเฉพาะทางเหนือค่ะ พื้นที่อยู่สูงนะคะ จากระดับน้ำทะเล เพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นกังวลมากว่าเขาพื้นที่เขาอยู่สูง ทำยังไง ไปพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ พื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลวัดยังไงคะ ก็วัดจาก นี่แหละค่ะ จากน้ำทะเลเราเนี่ยค่ะ ถ้าอยู่ทางภาคกลางนะ กรุงเทพเนี่ย แทบจะแบบต่ำมากค่ะ ไม่ถึง ไม่ถึง ยี่สิบ เมตร แต่ความสูงจากระดับน้ำทะเลค่ะ ก็คือเป็นที่พื้นที่ราบใช่ไหมคะ มีพื้นที่ลุ่ม มีน้ำขัง มีอะไรแถวอยุธยาแถวอ่างทองเนี่ยจะอยู่ที่ต่ำ แต่ถ้าไปอยู่ที่สูง ถ้าเป็นที่สูงนะคะ ก็แถวทางภาคเหนือขึ้นไปเนี่ยจะสูงค่ะ บางที ห้าร้อย หกร้อย คือไต่เขาขึ้นไปนะคะ อันนี้คือระดับความสูงนะคะ ระดับความสูงนะคะ ก็คือเราจะไม่เกิน หกร้อย เมตร หกร้อย เมตรเอง รู้ได้ยังไง มันจะมีนะคะ เดี๋ยวนี้แอปต่างๆในมือถือนะคะ เราสามารถที่จะเปิดได้ แล้วก็เขาจะมีบอกว่าระดับความสูงเรา เราอยู่พื้นที่ของเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้มีนะคะว่าหาพิกัดหาพิกัดพื้นที่ของเราและเขาก็จะบอกด้วยว่าระดับน้ำทะเลเราที่ที่ระดับความสูงเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้ถ้าไม่รู้เราก็ถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ค่ะหรือว่าพิมพ์ใน Google อยากจะรู้ว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะไม่เกินหกร้อยเมตรถ้าเกินหกร้อยเมตรนะคะใจ ต้นยางจะโตช้า ทุกเอถ้าเกินหกร้อยเมตรนะคะทุกร้อยเมตรขึ้นไปเนี่ยจะโตช้าเพราะอากาศเย็นใช่ไหมคะโตช้าไปหนึ่งไปหกเดือนคือถ้าข้างล่างเนี่ยโต โตปีละเจ็ดเซนติเมตรอันนั้นเขาก็จะโตขนาดเส้นลำต้นจะเพิ่มจะน้อยค่ะแค่ สามถึงสี่ เซนติเมตรเองนะคะก็ทำให้เขากรีดยางล่าช้าค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่แนะนำถ้าระดับความสูงมากเกินไปค่ะ หน้าดินนะคะ ก็คือที่ไปเจอสวนยางเนี่ยโดยเฉพาะแถวทางภาคตะวันออกและภาค ภาคอีสานนะคะจะเจอมากค่ะว่ายางนะในช่วงแรกโตดีนะเจริญเติบโตดีแต่พออายุสามปีนะคะ สามปีขึ้นไปเนี่ย ไม่ค่อยโตนะคะแล้วก็ ตายจากยอดลงมานะคะเขาเรียกว่าตายจากยอดลงมาที่ที่ต้นนะคะ คือตอนนั้นก็ได้มีเกษตรกรแจ้งมาค่ะว่า ช่วยมาดูให้หน่อยช่วยให้ครูพิสมัยไปดูให้หน่อยว่าทำไมสวนยางถึงได้ตายจากยอดนะคะอยู่ๆก็ตายทยอยตายมาตกใจมากเลยค่ะเพราะว่ารักสวนยางมากดูแลสวนยางเหมือนกับเป็นลูกของตัวเองนะคะ พอครูพิสมัยไปแล้วก็มีการที่ให้เขาลองขุด ดูนะคะก็เห็นว่าปัญหาก็เกิดจากดินอัดแน่นนะคะบริเวณที่อัดแน่น ที่แบบว่าหน้าดินตื้น น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะคะแล้วก็ดินอัดแน่นเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นหินตอนนั้นเขาเอ่อที่ที่หนองคายก็เป็นดินชุดพลพิสัยก็จะเป็นดินลูกรังเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ เป็นกรวด นะคะแล้วก็ จนกระทั่งแบบว่า รากยางไม่สามารถแทงทะลุไปได้ค่ะรากแก้วนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะดูดน้ำมาใช้ มาใช้ได้ก็ทำให้ต้นยางตายนะคะเริ่มทยอยตายนะคะแต่ว่าเขาไม่เป็นบริเวณกว้างเขาไม่เป็นทั้งผืนนะคะเป็นบริเวณเป็นหย่อมๆนะคะตรงนั้นนะคะที่บางทีก็งานหนึ่ง แต่ก็ชาวสวนก็เช็ดเหงื่อเหมือนกันนะคะถ้าไปเจออย่างนั้นนะคะเนี่ยตรงนี้สำคัญ ถ้าเราเพราะว่าพอเราปลูกยางไปแล้วตายไปต้นหนึ่งเราก็อืมมีไม่เออเราก็แบบนั่นแหละเราก็เออเหมือนกับว่า เราก็เสียใจแล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันทุกต้นน่ะคือรายได้ของเราทั้งนั้นเลยนะคะ อันที่สี่ก็คือการระบายน้ำค่ะที่สำคัญคือดินต้องไม่ท่วมขังจะต้องไม่ท่วมขังนะคะเป็นพื้นที่เราดูว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ท่วมขังเราสามารถที่จะทำคูระบายน้ำได้ไหมถ้าเราทำคูระบายน้ำได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ระบายน้ำออกไปต้นยางก็โตได้ค่ะ การในแต่ว่าบางที่มันระบายน้ำไม่ได้เลยเป็นที่นาเก่าเป็นที่นาถ้าเป็นที่นาดอนไม่มีปัญหาค่ะแต่ถ้าเป็นนารุ่มเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะคะอย่าไปปลูกนะคะ เคยมี เคยมีเหมือนกันค่ะว่าที่เกษตรกรก็มาปรึกษาครูพิสมัยว่าทำอย่างไรดี คือน้ำขังนะคะพอพอฝนตกน้ำจะขัง ก็ทำให้ต้นยางมันแกนบางทีใบเหลืองท่วมนานๆนะคะต้นยางไม่ทนกับน้ำท่วมเลยนะคะถ้าเป็นยางเล็กเนี่ยเจอน้ำท่วมอาทิตย์หนึ่งเนี่ยใบเหลืองนะคะและพลอยตายได้นะคะ ถ้า เจอสองอาทิตย์เนี่ยไปเลยนะคะอันนี้อันนี้น่าเป็นห่วงค่ะก็คือตายนะคะเพราะฉะนั้นน้ำต้องไม่ท่วมขังเขาก็มาปรึกษาครูพิสมัยครูพิสมัยทำยังไงดีครูพิสมัยบอกว่าทำเราจะมีวิธีการไหมขุดเป็นร่อง เขาบอกว่าโอ้ขุดเป็นร่องต้องใช้แมคโครเหรอมันต้นทุนเยอะบอกครูพิสมัยไม่ต้อง ใช้รถไถได้ไหมเอาผานสามนะคะผานสามกดลงไปเพราะผานสามเนี่ยจะเอ่อจะทำเป็นลึกเป็นร่องลึกได้สามสิบเซนติเมตรนะคะ ทีนี้ พอ เราไถไปข้างไปรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ไถกลับตรงนั้นน่ะได้เพราะว่าเราทำตั้งตอนที่ต้นยางเล็กนะคะจะทำต้นยางโตเพราะต้นยางโตนี่สี่เมตรเอ่อต้นยางโตสามปีเนี่ยทรงพุ่มจะชนกันเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะไปตัดรากยางค่ะเราต้องทำตั้งแต่ปีแรกปีที่สองค่ะจัดการให้เรียบร้อยอันนี้คือสิ่งที่แก้ได้นะคะพอครูพิสมัยบอกเขาอย่างนั้นเขาก็ได้ทำตามแล้วเขาบอกว่าเขาก็ส่งข่าวมาบอกว่าครูพิสมัยตอนนี้แก้ปัญหาได้แล้วน้ำไม่ท่วมขังเลยเนี่ยค่ะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ช่วยได้ได้มีโอกาสนะคะได้ช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ แล้วก็สำหรับอันที่สี่ก็คือ อ่าความเป็นกรดเป็นด่างอันนี้ค่ะสำคัญจะวัดยังไงคะความเป็นกรดเป็นด่าง ตรงนี้เรา เราเอาดินเราเนี่ยไปให้หมอดินเขาดูได้ค่ะ เอาหมอดินเก็บตัวอย่างดินนะคะกระจายไปตามในแปลงยางนะคะก็เกินสามสิบเซนติเมตรนะคะตรงนั้นนะเอาไปเก็บแล้วก็มาผสมกันเอาหลายๆจุดนะคะมาผสมกันแล้วเราก็ เอาสุ่มไปสักกิโลหนึ่งไปให้หมอดินเขาดูให้หมอดินเขาจะมีที่ตรวจวัดนะคะเขาเรียกว่าชุดคิดนะคะแล้วเขาก็จะใช้วิธีการ เอา น้ำยานะคะหยอดเขาจะรู้ว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างเราเท่าไหร่ ถ้าเราหรือว่าเราดูง่ายๆนะคะว่าถ้าสภาพพื้นที่ของเราเนี่ยมีหินปูนเยอะ แสดงว่ามันเป็นด่างแล้วค่ะไม่เหมาะสมกับต้นยางต้นยางไม่ชอบค่ะต้นยางชอบเป็นกรดอ่อนๆนะคะตัวนี้ถ้าเขาวัดแล้วว่าถ้ามีค่าเป็นกรดเป็นด่างประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า อย่างหนึ่งค่ะที่ที่จะเน้นนะคะว่าดินน่ะ ควรจะเป็นดินร่วนเหนียวหรือร่วนทรายค่ะ ก็คือวิธีการง่ายๆก็คือเอาดินมามาผสมกับน้ำค่ะแล้วก็ปั้นๆแล้วเราลองบีบดูนะคะ ถ้าบีบแล้วมันร่วน <laughs> ลงลงจากมือเราเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นดินทรายค่ะ แต่ว่าถ้าบีบแล้วมันมีแบบว่ามีดินออกมาตามซอกไอ้นิ้วนะคะอันนี้ก็คือมีดินเหนียวปนนะคะอันนี้ก็จะช่วยเราได้นะคะง่ายๆค่ะวิธีง่ายๆที่เราจะดูและครูพิสมัยก็คือได้เคยสาธิตให้เกษตรกรก็ดูเขาก็ชอบใจค่ะเออดูง่ายดีอาจารย์ก็คือไปขุดมาค่ะที่เอาระดับสามสิบเซนก็ได้ค่ะเพราะช่วงนั้นจะเป็นพวกรากอะไรเยอะแยะนะคะเขาก็สามารถที่จะมาทำดูได้นะคะหรือว่าจะลงไปถึงห้าสิบเซนหรือว่าเม็ดหนึ่งก็ได้ค่ะที่จะได้ รู้เลยว่าหน้าดินเราลึกขนาดไหน อันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายนะคะ ที่เราสามารถที่จะ คือถ้าเรารู้ตั้งแต่แรก เราก็จะ ช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่ไปจัดการสวนยางนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าไม่ใช่ว่าปลูกไปแล้ว แล้วโอ้เกิดปัญหาขึ้นมา เรามาหาวิธีการแก้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเรารู้ว่าพื้นที่เราดีเหมาะสมสบายใจค่ะ ปลูกไปแล้วเราก็สบายใจนะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งค่ะ ดินน่ะก็คือดินน่ะต้องไม่เป็นดินเค็มนะคะ เราต้องดูด้วยดินเราเค็มหรือเปล่า อย่างเช่นทางทางอีสานเนี่ยจะเจอเยอะนะคะ เพราะว่าเขาเป็นดินเค็ม เนื่องจากว่ามีมีมีเกลือสินเธาว์ที่อยู่ข้างล่างนะคะ หรือว่าแถวจังหวัดน่านภาคเหนือนะคะ อันนี้ค่ะก็คือเราต้องตรวจเช็คความเค็มด้วยค่ะ ตรวจเช็คความเค็มก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็ดูสิว่าแถวแถวนั้นน่ะเขาทำเกลือสินเธาว์หรือเปล่า ถ้าถ้าทำเกลือเนี่ยก็แสดงว่าดินมันเค็มนะคะ เพราะดินเค็มน่ะต้นยางไม่ชอบเลยนะคะ การที่เราจะปลูกต้นไม้อะไร โดยเฉพาะปลูกยาง เราต้องรู้ว่าต้นยางเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ และสุดและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญค่ะพอ ปริมาณน้ำฝนนะคะ ปริมาณน้ำฝนที่ต้นยางต้องการ ก็คือ อย่างน้อยนะค่าเฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่ง ที่จะทำให้ ปริมาณน้ำฝนของเราเนี่ยเหมาะสมกับต้นยาง ต้นยางชอบนะคะ ก็เคยมีค่ะที่ที่ครูพิสมัยเคยที่เขาเคยติดต่อมาค่ะ ให้ไปที่แถวจังหวัดลำปาง เขามีปัญหามากเลยค่ะ แถวตรงนั้นน่ะต้นยางเขาไม่ ไม่เขาแกรนมากค่ะ เขาไม่โตเลยนะคะ พอเราไปตรวจเช็คแล้วก็ปรากฏว่าคือดินได้ ดินน่ะผ่าน คุณสมบัติของดินผ่าน แต่ว่าฝนเขาน้อย เขาแค่ แปดร้อย มิลลิเมตรต่อปีเองค่ะ ฝนมีปริมาณน้อยไม่เพียงพอค่ะ ทำให้ต้นไม่โต ก็เลยไปบอกเขาว่า อ๋อ ปริมาณน้ำฝนไม่เพียงพอค่ะ เขาบอกเป็นไปได้ไงล่ะครู เพราะว่าอำเภอนู้น อำเภอใกล้ๆกันทำไมเขาปลูกได้ ก็เลยให้เขาดูว่าเนี่ยข้อมูลน้ำฝนนะคะสำคัญ ปริมาณน้ำฝนสำคัญ เพราะว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยในแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกัน อำเภอฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของจังหวัดเนี่ยมันคนละอย่างกันนะคะ มันไม่สามารถที่จะ เอ่อไม่ใช่ว่าจังหวัดเดียวกันปริมาณน้ำฝนจะเท่ากันหมดค่ะ ตัวนี้เขาก็ต้องเข้าใจ และทีนี้ก็ได้ถามเขาว่า แล้วช่วงแล้งล่ะ ช่วงแล้งเขายาวนานไหม เขาไอ้เขาไอ้มีฝนไม่ตก เดือนที่ฝนไม่ตกเขามีเยอะไหม เขาบอกก็มีเยอะนะ ช่วงไอ้หน้าแล้งเขาจะมาประมาณสามเดือน ที่เขาไอ้ที่เขาไม่มีฝนเลย ตั้งแต่ กุมภามีนาเมษาเนี่ยไม่มีฝนเลยอาจารย์ แล้วก็ช่วงไอ้ ช่วงตอนไหนช่วงฤดูฝนน่ะ ช่วงกลางฤดูฝนเขาก็จะแล้งด้วย คือฝนทิ้งช่วงค่ะ ประมาณเดือนกรกฎาสิงหาไม่มีฝนนะคะ อ๋อพอเขานั่นแล้วเขาก็โอ้เข้าใจแล้วอาจารย์ที่แบบว่าฝนห้าเดือนไม่มี ห้าเดือนแล้วไม่มีฝนน่ะเข้าใจแล้วนั่นแหละค่ะก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งทีนี้เขาก็บอกว่าแล้วจะทำอย่างไรดี คือจะให้โค่นเหรอ <laughs> คุณพิสมัยก็บอกว่าไม่ต้องโค่นหรอกแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าสวนยางเราเนี่ยคือเราต้องให้ตระหนักรู้นะว่าสวนยางเราเนี่ย คือสภาพไม่เหมาะสมทีนี้ครูพิสมัยก็ไม่แนะนำหรอกให้ไปรดน้ำให้ไปอะไรเพราะว่ามันนี่มัน มันสิ้นเปลืองและค่าใช้จ่ายคือถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ยมันลำบากเราจะไปติดตั้งไม่ต้องไปติดตั้งหรอกเพียงแต่ว่าเราก็ได้ปริมาณผลผลิตตามนั่นแหละค่ะว่าถ้าที่แปดร้อยเนี่ยค่าเฉลี่ยปริมาณน้ำฝนแปดร้อยมิลลิเมตรเนี่ยจะได้เท่าไหร่คืออาจจะน้อยกว่าที่อื่น นะคะแต่ว่าถ้าเป็นสวนที่คนที่ยังไม่คนที่ยังไม่ได้ปลูกนะคะที่จะเลือกพื้นที่ก็ พยายามหลีกเลี่ยงค่ะไม่ต้องไปปลูกตรงนั้นนะคะแต่ถ้าทำไปแล้วก็ตรงนี้ค่ะผลผลิตอาจจะได้น้อยกว่าที่อื่นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็คือจะได้รู้ว่า เขาให้ให้เขายอมรับว่าเนี่ยแหละเป็นสภาพที่ว่าไม่ใช่ว่าปลูกทุกที่แล้วจะให้ผลผลิตเท่ากันนะคะ อันนี้ก็มีส่วนด้วยนะคะนี่แหละค่ะคือปัจจัยสำคัญค่ะที่มือใหม่ที่ต้องรู้นะคะ ถ้าได้รู้แล้วเราสามารถที่จะเลือกพื้นที่ได้ มีเยอะเหมือนกันค่ะที่เข้ามาปรึกษาว่าครูพิสมัย ที่ของผมหน้าดินตื้น ผมจะถมดินได้ไหม เพราะว่าของเขาแบบว่าที่ต่ำและน้ำท่วมขังค่ะตอนนั้นสมัยนั้นในแถวสุพรรณบุรีนะคะเขาอยากจะปลูกยาง ก็เลยถามว่าแล้วมันเป็นยังไงก็คือเป็นที่นาเนี่ยแหละแต่ว่าผมจะเอาดินมาถมให้มันสูงสักสองเมตรแล้วผมจะปลูกยางได้ไหม เพื่อว่าจะให้หน้าดินลึกนะคะครูพิสมัยบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าดินข้างล่างน่ะมันมีมันมีน้ำลึกมันมีน้ำอยู่แล้วไงพอรากเข้าไปรากแก้วลงไปถึงไงถึงชั้นนั้นนะคะเพราะรากแก้วเนี่ยจริงๆแล้วมันลงไปได้ถึง สี่ห้า เมตรเลยนะคะ ลงไปที่มันจะไปดูดเอาน้ำขึ้นมานะคะนั่นแหละค่ะคือถ้าเข้าไปเจอถ้ารากแก้วเนี่ยไปเจอน้ำที่ท่วมขังตรงนั้นมันก็ทำให้เน่าได้นะคะเขาก็เลยขอบคุณเพราะว่าคือคือ ชาวสวนยางของเราเนี่ยยอดเยี่ยมมากค่ะมีความคิดก้าวหน้าอยากจะทดลองค่ะมีเงินน่ะอยากจะลองดู บอกครูพิสมัยบอกว่าไม่เป็นไร ฝนแล้งไม่ค่อยมีน้ำฝนไม่เป็นไร จะลดน้ำเพราะหาน้ำลดได้อย่างเงี้ย ก็อันนั้นก็คือ ก็ คือถ้าเขาสามารถมีพลังมีกำลังเงินทำได้ก็ทำไปแต่ว่าครูพิสมัยจะแนะนำในสิ่งที่เราประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะก็จะไม่แนะนำให้เราไปทำอะไรมากมายนะคะ นี่แหละค่ะความรู้ที่ครูพิสมัยได้มานะคะ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะถ้าใครอยากจะรู้อยากจะปลูกยางและได้ผลนะคะอย่าลืมครูพิสมัยกำลังมีคอร์สนะคะเร็วๆนี้ค่ะที่จะเปิดคอร์สแล้วก็จับมือทำทำสวนยางให้ได้เงินทำยังไงคะอันนั้นนะคะที่ครูพิสมัยมีอยู่ค่ะใครสนใจก็ลงชื่อได้เลยนะคะ จะให้ราคา Early Bird ค่ะราคาเปิดใหม่ๆนะคะจะจะราคาถูกค่ะแต่ว่าคอร์สนี้พอ พอใกล้ๆจะพอใกล้ๆจะ สอนเนี่ยก็จะราคาแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจลงชื่อไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะจองคิวไว้นะคะ ยังไม่ต้องตอนนี้ยังไม่ต้องมัดจำยังไม่ต้องอะไรค่ะแค่ลงชื่อไว้แค่นั้นเองค่ะ ค่ะสรุปแล้วค่ะ มือใหม่นะคะที่จะต้องรู้การเลือกพื้นที่ปลูกยางนะคะอันแรกคือเราจะต้องดูพื้นที่ของเรานะคะว่าพื้นที่ของเราเหมาะสมหรือเปล่าเป็นที่ราบหรือว่าที่ เนินเขาเป็นที่ราดเทนะคะถ้าเป็นที่ราดเทนะคะตั้งแต่สิบห้าองศาขึ้นไปจะต้องทำ ขั้นบันไดให้เขาค่ะจะได้ปฏิบัติไปได้ทำงานได้สะดวกค่ะและต้องไม่เกินสามสิบห้า องศาด้วยนะคะอันนี้อันนี้คือทางเทคนิคเนี่ยเราให้พวกช่างโยธาเข้ามาด้านได้มามาส่องกล้องให้เราได้เพราะว่าช่างโยธาตามตามอบตต่างๆเขาจะมีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันที่สองก็คือ ความสูงจากระดับน้ำทะเล ถ้าขึ้นไปทางภาคเหนือหรือทางภูเขาสูงๆอย่างเช่นแถวเพชรบูรณ์แถว แถวพิษณุโลกนะคะอันนี้ก็ให้ดูว่า ระดับความสูงของเรามันเกิน น้ำระดับน้ำทะเลมันสูงเกินหกร้อยเมตรหรือเปล่านะคะ ถ้าเกินหกร้อยเมตรเนี่ยอย่าไปปลูกเลยค่ะเพราะว่าเราต้องเสียเวลานานกว่าจะเราจะได้กรีดนะคะไอ้ปลูกได้ไหมปลูกได้ มันก็เหมือนกับต้นยางที่แบบไม่ตายไม่โตนะคะมันก็เสียเวลาเรานะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเราต้องมาดูดินของเราถ้าตรวจดินเราได้ดียิ่งดีค่ะดินต้องเป็นดินร่วนทรายหรือดินร่วนเหนียวแล้วก็มีความลึกของหน้าดินไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะคะเพื่อที่จะลากกันไปดูดอาหารได้แล้วก็มีความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ก็คือเป็นกรดอ่อนนะคะ อันนี้เราสามารถเก็บตัวอย่างดินแล้วก็ไปให้ทางหมอดินเขา เขาตรวจวัดให้เราได้ค่ะส่วนความลึกของหน้าดินเราขุดลงไปเลยค่ะเม็ดนึงเพราะเราจะเก็บตัวอย่างดินอยู่แล้วเราเก็บเราขุดลงไปเลยดูสักหลุมค่ะ เราจะได้รู้จากสวนยางเราได้หรือถ้าขี้เกียจขุดเราก็ดูว่าบริเวณนั้นน่ะ หรือว่าบริเวณไหนใกล้ๆกับสวนเราน่ะเขามีบ่อหรือเปล่า มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะเราก็ไปดูก็แล้วกันว่า เออเขาไปลึกเท่าไหร่เขาถึงเจอเขาถึงไงเจอ ลงสามารถลึกไปเท่าไหร่นะคะถึงไปเจอพวกหินพวกอะไรเงี้ยชั้นหินนะคะอันนี้ง่ายๆนะคะ ดินน่ะ ตรงนั้นน่ะเป็นดินเค็มหรือเปล่า ปริมาณน้ำฝนง่ายค่ะดูข้อมูลอุตุนิยมวิทยาก็ได้ค่ะ ไปเลยเข้าไปที่เว็บของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเขาจะมีหมดนะคะว่าปริมาณน้ำฝนในจังหวัดเราเนี่ยปริมาณเท่าไหร่นะคะคือปริมาณน้ำฝนเขาวัดเป็นทั้งจังหวัดแต่ว่าส่วนรายอำเภอเราต้องมาดูแยกย่อยไปอีกนะคะเราก็อาจจะถาม คนที่อยู่ที่นั่นก็ได้ฝนตกดีไหมมันแล้งช่วงไหนบ้างเราเราจะได้ดูว่า จำนวนเดือนที่ฝนแล้งเนี่ยมีกี่เดือนนะคะประมาณเดือนคร่าวๆนี่ค่ะตรงนี้เราก็จะทำให้เราสามารถปลูกยางได้ ปลูกยางได้ดีมันก็มีความสุขนะคะแต่ถ้าปลูกยางไปได้เจอแต่ปัญหาก็ไม่ต้องท้อมีทางแก้ค่ะก็คือติดต่อมานะคะคุยกับครูพิสมัยได้รับเป็นที่ปรึกษาค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิศมัยสวนยาง expert สวัสดีค่ะ